คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผมและอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับผม มาดูใบแรกนะครับผมของ @Thep นะครับ งวดที่แล้วนะครับผมเข้า3ตัวบนตรงๆนะครับ หวยออก395นะครับ อาจารย์ให้395นะครับเข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมตามต่อนะครับอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ128นะครับ406นะครับ026นะครับแล้วก็ให้2ตัวล่างมานะครับ46 92แล้วก็27นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมสูตร3ตัวบนนะครับผมแล้วก็2ตัวล่างนะครับผมของ @Thep นะครับ มาดูอีกใบให้ผมของ @Thep นะครับ งวดนี้ให้3ตัวบนมานะครับ162นะครับ062นะครับ แล้วก็ให้2ตัวบนมา62นะครับ แล้วก็ให้2ตัวล่างมา82 92แล้วก็22นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของสูตรบนสูตรล่างนะครับผมของ @Thep นะครับ มาดูอีกใบผมของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้าแต่5นะครับ ตามต่อครับงวดนี้ อาจารย์ให้2ตัวบนล่างมานะครับ10นะครับ20นะครับ13นะครับ23นะครับ14นะครับ24นะครับ19นะครับแล้วก็29นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับงวดนี้นะครับผมของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ <coughs> มาดูอีกใบให้ผมของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ งวดที่แล้วนะครับผม อาจารย์ก็ให้เข้านะครับ95นะครับเข้าบนนะครับผมเข้าตรงๆนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ142นะครับ742นะครับแล้วก็ให้2ตัวบนมา42นะครับ แล้วก็ให้2ตัวล่างมา11นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมของสูตรนะครับผมของอาจารย์หนูผีนะครับพเนจรนะครับ มาดูสูตร3ตัวบนแม่นๆนะครับผมของ แอดโยนะครับงวดที่แล้วผมอาจารย์ก็ให้เข้านะครับ บนตรงๆนะครับ359นะครับหวยออก395นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ941นะครับ942นะครับ912นะครับ913นะครับ932นะครับ961นะครับ962นะครับ112นะครับ141นะครับ142นะครับ131 132นะครับ161นะครับแล้วก็162นะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมของสูตร3ตัวบนนะครับผมของแอดโยนะครับ มาดูสูตร2ตัวล่างนะผมของย่าโมออกศึกนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมย่าโมออกศึกให้ เด่น1นะครับผมเด่น5เด่น8แล้วก็เด่น9นะครับ เข้านะครับเข้าล่างนะครับผมหวยออก15ล่างนะครับ ตามต่อนะครับงวดนี้ย่าโมออกศึกให้เด่นล่างมานะครับ1 2 7แล้วก็9นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมของสูตร ล่างนะครับผมของย่าโมออกศึกนะครับ มาดูสูตร2ตัวล่างนะผมของอาจารย์ JP นะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ก็ให้ล่าง51นะครับผมหวยออก15ล่างนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ77นะครับ97นะครับ27นะครับ70นะครับ90แล้วก็20นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมของสูตร2ตัวล่างนะผมของอาจารย์ JP นะครับ มาดูอีกใบผมของฝันเป็นจริงนะครับ งวดที่แล้วนะผม ก็เข้าบนนะผมเข้าตัวกลับนะครับหวยออก95บนนะครับผม ตามกันต่อนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้3ตัวบนมา429นะครับ42นะครับ29แล้วก็94นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของฝันเป็นจริงนะครับ มาดูอีกใบนะผมสูตร3ตัวบนนะผมของยายแลนะครับ งวดนี้นะผมยายแลให้เด่นบนนะผม5แล้วก็3นะครับ ให้3ตัวบนมา513นะครับ615นะครับ635นะครับ138นะครับ457นะครับ854นะครับ7473นะครับ285นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของสูตร3ตัวบนนะครับผมของยายแลนะครับ ตามกันต่อนะครับท่านผู้ชม มาดูสูตร2ตัวบนล่างนะครับผมของยายแลนะครับงวดนี้นะผมยายแลให้2ตัวบนล่างมานะครับ13นะครับ15นะครับ35นะครับ38นะครับ28นะครับ57นะครับ54แล้วก็73นะครับ85แล้วก็61นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของสูตร2ตัวบนล่างนะครับผมของยายแลนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ใบที่2นะครับผมของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ268นะครับ298นะครับ248นะครับ ใน2ตัวบนมา6898แล้วก็48นะครับ แล้วก็ให้2ตัวล่างมา11นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมของสูตร3ตัวบนนะครับผมแล้วก็2ตัวล่างนะครับผมของอาจารย์หนูผีนะครับพเนจรนะครับ <coughs> มาดูสูตร2ตัวล่างนะครับ ของอาจารย์สัญจรนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ81นะครับ86นะครับ53นะครับผมแล้วก็58นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ